สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิ dani SOAP Expert นะคะ วันนี้ครูดานิก็มาตอบคำถามให้สำหรับแฟนเพลงไม่ใช่นะคะ แฟนเพจสบู่ของครูดานินะคะ ทุกคำถามมีคำตอบสำหรับคุณนะคะสำหรับคุณที่ไม่รู้จะถามใครไม่กล้าถามใครส่งคำถามเข้ามาหาครูดานินะคะครูดานิจะตอบให้กับคุณนะคะครูดานิได้รวบรวมคำถามมาไว้ในกล่องนี้นะคะ เพราะอะไรก็ตามที่อยู่ในกล่องนี้มันจะเป็นจริงสำหรับคุณเสมอค่ะ คำถามคือนะคะ จากคุณนันทพรจังหวัดประจวบจังหวัดประจวบก็คือนะคะ หัวหินนี่เองนะคะ ถามมาสั้นๆว่าสบู่กวนร้อนสบู่กวนเย็นแตกต่างกันอย่างไรนะคะสบู่กวนร้อนสบู่กวนเย็นแตกต่างกันอย่างไรนะคะครูดานิขอตอบแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณนันทพรจังหวัดประจวบนะคะ ที่ถามคำถามนี้มานะคะ มีคนถามครูดานิเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าสบู่กวนร้อนสบู่กวนเย็นต่างกันอย่างไร แล้วหนูควรทำกวนร้อนดีหรือกวนเย็นดีคะครูนะคะ ก่อนอื่นขอตอบแบบนี้นะคะ สบู่กวนร้อน สบู่กวนเย็นก็คือสบู่น้ำมันธรรมชาติแบบนี้นะคะ สบู่น้ำมันธรรมชาติแบบนี้นะคะ ที่ธรรมชาติ 100% ที่ครูดานิชอบทำนี่แหละค่ะ ก็คือนะคะ สบู่กวนร้อนกวนเย็นนะคะ สบู่กวนร้อนก็คือสบู่ที่นะคะ ทำด้วยวิธีการตุ๋นนะคะ ขั้นตอนในการทำสบู่นะคะ ในการทำสบู่ก็คือน้ำมันผสมกับน้ำด่าง เมื่อน้ำมันผสมกับน้ำด่างแล้วเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาเป็นสบู่นะคะ ถ้าเป็นกวนร้อนคุณจะต้องเอาตรงสบู่ตรงนี้เอาไป ตุ๋นในหม้อตุ๋นเพื่อให้โซดาไฟมันระเหยไปนะคะ แล้วคุณสามารถนำสบู่นั้นมาใช้ได้ทันทีเมื่อคุณทำสบู่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนสบู่กวนเย็นก็คือสบู่แบบนี้คือสบู่ CP นะคะ กวนเย็นคือ CP ก็คือน้ำมันผสมกับน้ำด่าง แล้วก็กวนเป็นสบู่นะคะ ใส่น้ำหอมใส่สมุนไพรลงไป ใส่สีลงไปแล้วก็เทเป็นสบู่ อันนี้คือกวนเย็นนะคะ ขั้นตอนในการทำกวนเย็น โซดาไฟยังอยู่ในสบู่อยู่ การที่คุณจะเอาสบู่มาใช้เนี่ย คุณจะต้องวางสบู่กวนเย็นเนี่ยทิ้งไว้ถึง1เดือน คุณถึงจะสามารถเอาสบู่นั้นมาใช้ได้เพราะอะไร เพราะสบู่กวนเย็นน่ะ เมื่อคุณทำเสร็จแล้วมันจะมีโซดาไฟตกค้างอยู่ ถ้าคุณทำเสร็จแล้วคุณใช้เลยอ่ะ คุณจะรู้สึกยิบยิบยิบบนผิว เพราะมันมีโซดาไฟตกค้างอยู่ไงคะ คุณยังใช้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณทำสบู่กวนร้อนแบบเนี้ยอันนี้คือกวนร้อนแบบเนี้ยครูดานิทำสบู่ลดฝ้าหน้าเด้งสูตรนี้คือกวนร้อนเพราะอะไรต้องการใช้แบบเร็วๆทำวันนี้ใช้พรุ่งนี้เลยนะคะกวนร้อนก็คือ HP นะคะใช้ความร้อนในการระเหยโซดาไฟจนหมด จนสามารถเอาสบู่มาใช้ได้กวนเย็นคือสบู่ CP นะคะเมื่อเราทำสบู่เสร็จแล้วเราจะต้องวางทิ้งไว้ 3-4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนคุณจึงสามารถนำสบู่มาใช้ได้นี่คือข้อแตกต่างของสบู่กวนร้อนและสบู่กวนเย็นนะคะคุณเอาไปทำดูคุณชอบแบบไหนคุณก็ทำแบบนั้นโดยส่วนตัวครูดานินะคะขอ แนะนำนะคะความรู้สึกส่วนตัวในการใช้สบู่กวนร้อนและสบู่กวนเย็นนะคะสบู่กวนร้อนของครูดานิสูตรนี้คือสบู่ HP นะคะครูดานิใช้วิธีการทำแบบกวนร้อนคือเอาไปตุ๋นในหม้อตุ๋นนะคะใส่สมุนไพรลงไปใส่น้ำหอมลงไป ทิ้งไว้ให้แข็ง1คืนพอพรุ่งนี้เช้าก็ใช้ได้เลยพอใช้แล้วครูดานิมีความรู้สึกว่าฟองเขานุ่มอะค่ะฟองเขานุ่มฟองเขาเนียนเวลาใช้กับผิวแล้วผิวเนียนนุ่มฟองมันไม่แข็งอะค่ะใช้แล้วรู้สึกฟองมันโตด้วยนะคะนี่คือความรู้สึกของเราใช้แล้วผิวเนียนนุ่มด้วยนะคะแต่สบู่กวนเย็นหรือสบู่ CP แบบนี้สบู่ CP แบบนี้เขาจะเน้นสำหรับทำลวดลายในสบู่ค่ะมันไม่สามารถใส่สมุนไพรได้เยอะใส่สารสกัดได้เยอะเพราะว่า สมุนไพรกับสารสกัดเนี่ยถ้าเราใส่ไปในสบู่ CP เยอะเนี่ยหรือกวนเย็นเนี่ยเยอะเนี่ย มันจะเร่งเทสทำให้สบู่เราแข็งคาหม้อได้ฉะนั้นนะคะข้อจำกัดในการทำสบู่กวนเย็นมันเลยมีเยอะ ครูดานิก็เลยไม่ค่อยชอบทำทำทีไรแข็งคาหม้อทุกทีสบู่กวนเย็นเนี้ยเวลาครูดานิใช้อ่ะมันจะแข็งฟองที่เราทำเราใช้อ่ะเรารู้สึกมันกระด้างกระด้างมันแข็งแข็งมันไม่เนียนมันไม่นุ่มมันไม่โตเหมือนสบู่กวนร้อนอันนี้ก็คือข้อแตกต่างส่วนตัวที่ครูดานิเอามาแนะนำให้สำหรับคุณนะคะ แต่นะคะ ใครจะทำสบู่กวนร้อนหรือทำสบู่กวนเย็นขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะบางคนชอบความสวยงามคุณก็ทำสบู่กวนเย็นไปบางคนชอบสรรพคุณนะคะครูดานิก็ทำกวนร้อนนะคะสบู่กวนเย็นเนี่ยจะเน้นเรื่องของความสวยงามถ้าคุณต้องการความสวยงามเล่นสีเล่นลายคุณก็ทำสบู่กวนเย็นไปแต่ถ้าคุณต้องการสรรพคุณครูดานิเน้นสรรพคุณไงคะครูดานิก็เลยทำสบู่กวนร้อนนะคะถามว่าเล่นสีเล่นลายไหมได้นะคะได้แต่คุณต้องใช้จังหวะในการเทเพราะมันจะได้ไม่แข็งคาหม้อนะคะมันขึ้นอยู่กับสูตรด้วยนะคะในการเล่นลายถามว่าครูดานิเล่นลายไหมก็เล่นลายอยู่นะคะใช้3ขั้น3ตอนอ่ะ3สีครูดานิก็ได้แต่ส่วนมากครูดานิจะใช้แบบทั้งก้อนเป็นสมุนไพรแบบเดียวกันเลยเพราะ มันไม่ต้องเยอะมันไม่ยุ่งยากนะคะมันได้สรรพคุณเต็มที่เลยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะหน้าเด้งอีกลดสิวนะคะทำให้รูขุมขนเล็กมันอยู่ในก้อนเดียวหมดเลยถ้าคุณทำสมุนไพรแบบ HP กวนร้อนนะคะก็เลือกเอานะคะสำหรับคนที่ชอบคุณชอบแบบสรรพคุณเต็มร้อยก็ HP กวนร้อนคุณชอบลวดลายสวยงามก็ CP กวนเย็นไปนะคะอันนี้เป็นคำตอบสำหรับคุณนันทพรนะคะว่าสบู่กวนร้อนและกวนเย็นแตกต่างกันอย่างไรนะคะลองไปทำดูนะคะความแตกต่างของครูดานิอาจจะไม่เหมือนครูคนอื่นนะคะเพราะครูดานิตอบจากประสบการณ์ของตัวเองตอบจากที่ตัวเองชอบสบู่กวนร้อนไงคะนะคะเอาไปทำดูแล้วคุณก็ถามตัวเองว่าคุณชอบกวนร้อนหรือกวนเย็นถ้าคุณชอบกวนร้อนคุณก็มุ่งไปสู่กวนร้อนถ้าคุณชอบกวนเย็นคุณก็มุ่งไปสู่การเล่นลายสวยงามใส่สีใส่กลิ่น จัดไปนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับรายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิ dani SOAP Expert นะคะ